โห โอ้โห จะรู้เรื่องไหมเนี่ย อืม
จบแล้ว
หนึ่งแถวอีกแล้วได้หนึ่งแถวแล้ว
ใช่
โอ้โหเก่ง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  อืม
ขั้นแรกต้องเสียเข้าไปตรงรูนี้เล็กๆนี่ขึ้น
อืม อืม
แล้วเชือกยาวนี่พัน ดึง ดึงเลยดึง
อืม
แล้วเอาอันนี้งัดขึ้นไปรูนี้ แล้วเอา มาทำต่อเลย
โอ้จะทำเป็นไหมเนี่ย
เอาใหม่ช้าๆเสียบ
อ่าอ่าอ่า
เสียบเข้ารูนี้
เสียบเข้ารูนี้
เอาไหนผมอยากถ้าหากลองงัดกันนะงัดคืออะไรมีอะไรให้งัดไหม
ไม่มี
แล้วก็เอาไอ้พวกนี้พันก่อน
อ๋อ
พันเพื่อได้เส้นนี้ได้งัดเข้าไปแล้วก็เอาออก
อ๋อ
เสร็จแล้ว
โอเค
ทำไปเรื่อยๆเลยจบ
อ่าอ่าอ่าคุณครูลอง เฮ้ยคุณทำไวอ่ะ ไวขนาดเนี้ย
เสร็จไปอีกหนึ่งแถว
เส้นแดงๆละโหยยาวแล้วอะ